มอบให้กับกองเชียร์ไปไหนไปกันไปกันทุกที่อ้าวขอเสียงสวัสดีแคทดังๆ ขอเชิญนะขอเชิญนะฮะหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ นี่คือน้ำใจที่ท่าน นะฮะ
และต่อไปเนี่ยจะขอแนะนำนักกีฬาแต่ละคนนะครับที่พาสวัสดิ์แคทขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยอยู่ไหมอยู่บนเวทีแล้วนะครับ
บุญชัยสุข เอาละครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตรองนายก ได้กล่าวแสดงความยินดีกับสวัสดิ์แคทอีกครั้ง ก่อนที่จะต้องเปิดแชมเปญฉลองกันให้
เอาละอยากให้ชาวโคราชทุกคนนะครับร่วมฉลองในความสำเร็จตรงนี้ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ
นคร
สวัสดิ์แคทเราต้องแชมป์ให้ได้ โคราชาเรามาเพื่อคว้าชัย รวมพลัง จะเดินก้าวไกลมาเชียร์มาเชียร์โคราชา
ก็ดูจากบรรยากาศก็รู้ครับว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากนะครับนครราชสีมาคนโคราชสโมสรของเราเนี่ยรอรอวันนี้มานานนะครับและในที่สุดเราเราก็ทำสำเร็จจนได้นะครับซึ่งซึ่งกราบเรียนจริงๆว่าวันนี้ต้องขอชมเชยสตาฟโค้ชทุกคนตั้งแต่เทเวศลงมาสตาฟโค้ชห้าหกคนของเราทั้งหมดนักฟุตบอลของเราอีกสามสิบกว่าชีวิตแต่ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้แฟนเกือบ สองหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเราก็ดีใจที่ที่เราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ทำให้โคราชเนี่ยได้เข้าเล่นดิวิชั่นหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะพยายามให้ดีที่สุดทำให้ขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกเร็วที่สุดครับผม ขอบคุณครับ